อัลกอริทึมอ่อนๆ แม่งใช้คำว่าระบบเลือก ระบบรูเอกนะครับผม
ระบบรูเอก
ได้ตัวเดิมอ่ะ
ทำไมทุกครั้งเวลาเราเจอด่านนี้เราต้องพังรถก่อนวะ
ไม่กูไม่พังกูไม่พังรถ
ก็มันเป็นด่านขับรถ
กูไม่พังรถ
เล่นอะไรดีวะ
ใครพูดเลยวะ
Why you running? Why you running?
จะได้ไม่ต้องอ่านคล้ายคล้ายริงอะเหรอไอ้สัสเอ้ย
บึ้มก่อนแล้ว
ได้เหรอวะ
อ๋อแต่แม่งดันอันเดียวเหมือนจะหายไปด้วยนะ
แชทมันไม่หายไปแล้วคุณคามเลิฟ
<laughs>
ก่อนครับ
ต้องให้พวก Commander Root ช่วยกันดันกูว่า
ใครนะ
Commander Root
โอ้ยเมอร์ตี้ตามลึก
คำเลิฟไปฆ่ามันคำเลิฟไปฆ่ามันเออ ฆ่าได้คำเลิฟฆ่ามันฆ่ามันเออคำเลิฟจัดไปลูก ไปกูจะ stick together คำเลิฟ
ไปครับพี่ผา
ดันรถหน่อยครับ
เรียบร้อยใครวะน่ะเหี้ยชุบนอนตาย
ประหยัดสู้ยิง
ข้างบนพิรพาดยิงมัน
ลอมโดดลงมาเลย
มาป่วนมันเฉยๆมาเบรกมันเฉย
มันไม่โดดมาหรอกไอ้เวลส์ ซ้ายซ้ายไม่ทหารซ้ายทหาร
มาแล้วมาแล้วกระโดดลงมาแล้ว
นี่มันโดดลงมาจริงๆด้วย
รถไม่มีใครแตะเหรอ
ทหารอยู่บนนั้นเจ็บ ทหารยิงฟรีอยู่บนนั้นเจ็บลิงกระโดดเข้าไปเอาหน่อยจ้า
พัฒนาสิที่รัก ให้เธอพบพรสวรรค์สฟิโก้ไมอีลิน
เมื่อไหร่จะมา Welcome to Junkertown
ซีมีนาว
เฮ้ย
เออแล้วซีมีนาวอยู่ไหนวะ มีปะวะ
ไม่ใช่มันไม่เกี่ยวกับเพลงมัน
เหรอ
แต่ที่แน่นะครับมีคน AFK นะครับผม
ใครวะ
เขา
ชื่อขึ้นต้นด้วย A ลงท้ายด้วย R นะครับ
FK
ไม่ใช่ มาแล้วมาแล้ว
ๆเรียกง่ายๆว่าผู้ชายกลัวอากาศ
ซีบีแนว
เรียกอย่างยากเลยผู้ชายกลัวอากาศ
อยู่ไลน์แฮชหน่อยนะฮะโลไลน์แฮชออกไปไม่ได้
ขับเลยข้างหลัง ลุกขึ้นมาลุกขับรถต้องไม่ตายลุกขึ้นมา ไปฆ่ามันไปไล่ฆ่ามัน เอออย่างนี้ดีกว่าลูกรักเออ
หาย ลูกรัก
<laughs> ยี่ตายแล้ว
ยังไม่ใช้คำว่าลูกรัก ไอ้ยังไม่ใช่คำว่าลูกรักเลยแบบ
<laughs>
เหมือนเป็นคุณแม่ไม่รู้
ใจมันจะออกมาจากรูนี้มันจะออกมาจากรูนี้
รู้ไหน
รู้เยอะไหม ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
ไม่เอารถก็เรื่องของมึงไอ้เหี้ย
ทางขวามีสองทางซ้ายมีสองตัวข้างบนนะ
อันนั้นใครเลือดแดงอ่ะใครอ่ะ เออเก็บยามา
โอ้มันลอย
มันตั้งอันตีว่าถอยก่อนก็ได้นะ
เฮ้ยเหี้ยโอ้โห
มันมี
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกลางโลกพอดีเลย
This is not your time. Damage boost engaged.
บอกแล้วกูเป็นแค่ puzzle bird กูบอกเลยตัด
คำเลิฟไปนู่นแล้วอ่ะกูตามไม่ทันเนี่ย
ข้างบนมีฮัตโต
คุณคำเลิฟ
การแฮมกูเป็นแค่ puzzle bird ไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงไปไล่กันซะไกลเกินมานี่
อย่าลูกรักไปแล้ว
ไปแล้วจริงลูกรักกูแม่งไปนู่นแล้วสัตว์โหอย่างไกลอ่ะ ไม่สามารถเข้าไปชุบได้นะครับ
ข้างหลังมีฮันโซแบบไล่หลอยเรามาตลอดเลยอะ
มีคนอยู่ข้างหลังมีคนอยู่ข้างหลังเออ มันจะปล่อยมังกรอ่ะ
Reaper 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 นี่ล่ะ
เฮ้ย
ได้เหรอวะ
ใครทำอะไรกับริปเปอร์วะ
แดช
เหี้ยเขา calculated แต่กูบอกเลยเมื่อกี้
ชาร์จใส่ชาร์จใส่
มันกำลังโดดมาพอดีเลย
ชาร์จใส่เขา
ใครทำอะไรกับริปเปอร์วะ
ไอ้เหี้ย calculated
เอา Play of the Game ไปเลยยกให้
calculated อะนะ
เออ
ให้กูเลยติดชาโค
มันเอาริปเปอร์ไปปราบคามเลิฟแล้ว
โอ้ยเฮีย
ใจไม่ แล้ว
ไม่ได้ชุบไม่ได้กลางแจ้งเกินไป
มันเปลี่ยน tactic มันเปลี่ยน tactic
เป็นแท็กติกแต่ถ้าโดนแอบดันรถก็จบนะบอกให้
ไม่ได้หรอก ไม่ใช่ final
Immer unterbricht mich jemand bei der Arbeit.
หยุดไม่ได้แล้ว
final tactic
หัวดอก
พี่กูไปไหนวะ
แท็กติกแล้วก็
โอ้ยคิวไม่ทันเดซินี่
เฮ้ยกด
อุ้ย
E ไม่เคยทันเลยเป็นเหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์ ย้อนเวลาไม่เคยได้เลย
มึงต้องย้อนเอนโทรปีนะเว้ยใจ
แม่ง
โอ้โหโอ้โหแรงแรง
ไม่ยอมใส่เครื่องหายใจไงเหี้ยย้อนในตรงนี้ไม่ได้สักที
<laughs>
ไม่เกี่ยวต้องย้อนเอนโทรปีไม่ต้องย้อนเอนโทรเดือนเอา
จริงครบ12ครั้งก็ได้แล้วเนาะ
กูทำอะไรดูวะกูทำอะไรดูวะ
อยากทำก็ทำไปเลยครับ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
อยากทำแล้วก็ทำไปเลยครับ
อยู่คนเดียวแล้วเนี่ย ข้างหลังช่วยด้วย
ยิงโล่มันที่มึงไม่เข้ามาในโล่มันไปยิงสู้มันตรง
นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะส่งเพื่อนไปเป็น Play of the Game
พอมันพูดว่าเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดูว่ากูนี่วิ่งตามเลย
<laughs>
มาที่ payload หน่อยครับ
เอาซิมมา
ดูฟิตอยู่หลังรถ เฮ้ยก็ยูไม่เอาก็ยูไม่เอา
พ่อไปเถอะ
ไปใช้ตรงไหนไม่รู้ไปตรงไหนไม่รู้ไม่เห็น
ก็ยูไม่เอา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เออปาไป
ก็ยูไม่เอาดี
อย่าให้มันได้แพ้ละเกมอย่าให้มันแย่งแพ้ละเกมเพื่อนเรา
เฮ้ยรถเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่อยู่คอนเทส ไอ้แน็กฮิวแน็กหน่อย ไอ้แน็กจะเสียแล้วไอ้แน็กจะเสียมากๆทำไมไม่ตายวะ เฮ้ย ไลฮาร์ดไม่ตายได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยแต่มันไม่มีใครฮิวกูเลยกูบอกให้จริง
ก็ใช่ไงไลฮาร์ดไม่ตายได้ไง
<laughs> เลือดกูเหลือต้องหมอยไก่
<laughs>
มันไม่มีใครสนใจพี่แน็กอะ
เออ
เออดูองศาก่อน ดู
องศาเหี้ยแล้วกูบูท
ข้างล่างดูข้างล่างดูเบื้องหลังดูเบื้องหลังก่อน
กู damage boost ให้ด้วยแหละ
ดูให้กู
ไปดูจัวบวบสดไปบอล
เอ้ย
โอ้ แล้วก็มาตายเพราะโอริสาไอเวนเอ้ยดู
เออ Play of the Game กลับมาแล
เอ้อ
ว